สวัสดีค่ะ วันนี้ไกด์ตาต้าพามาเปิดสังเวียน รายชื่อผู้สมัครเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายค่ะ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ที่สำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นวันแรกของการรับสมัครเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ นี่คือจุดรับรองผู้สมัครด้านหน้านะคะ ในครั้งนี้ผู้สมัครแสดงความจำนงกลุ่มการเมือง 3 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มหนองคายก้าวหน้านำโดยนายกำพลเมืองโคตร อดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายสมัยที่ผ่านมาค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มพัฒนาหนองคาย มีนายทรงพลโกวิทสิริกุล อดีตนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายนำทีมค่ะ และกลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มการเมืองท้องถิ่นใหม่ที่เปิดตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้นำโดยคุณอุรุยศเอียสกุล หลานชายของนายฉัตรชัยเอียสกุล อดีตรัฐมนตรี และอดีตสสหนองคายค่ะ คณะกรรมการจัดการเลือกตั้งจึงให้ทั้งหมดจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัคร ผลปรากฏว่า หมายเลข1เป็นของคุณกำพลเมืองโคตร หมายเลข2เป็นของคุณทรงพลโกวิทสิริกุล และหมายเลข3เป็นของคุณอุรุยศเอียสกุลค่ะ เรามาพบกับผู้รับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายทั้ง3หมายเลขเลยค่ะ ขอเชิญประชาชนชาวหนองคาย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นี้นะคะ ขอขอบคุณภาพบางส่วนจากเว็บไซต์ Nation TV ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกับตาต้าในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย